คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มาพูดถึงอีกหนึ่งละครนะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ
ครับ
รักแลกภพผลงานการกำกับของพี่ปุ้ยพะอูน
ฮะ
เรื่องนี้เนี่ยคว้ามาได้ถึง สอง รางวัลด้วยกันนะคะ นั่นก็คือรางวัลเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม แล้วก็รางวัลกำกับศิลป์ยอดเยี่ยม เรื่องนี้บอกเลยคุณผู้ชม
โอ้โห
ใครที่ได้ดูถือว่าเป็นกำไรในชีวิตมาก
ครับ ใช่ครับ
เพราะมันเป็นเรื่องราวของการย้อนอดีตกลับไป หนึ่งร้อย ปี
อยู่ในสมัยรัชกาลที่หกครับที่เราได้เห็นนะฮะเรื่องของการแต่งกายนะฮะ
ค่ะ
location ต่างๆ
อืม
คือใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ
ค่ะ
location นะฮะเราไปถ่ายทำกันที่โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย
ค่ะ
นะครับให้ความสมจริงฮะเหมือนพาคุณย้อนกลับไปในยุครัชกาลที่หกกับคุณ
อืม
นะฮะเห็นไหมครับทั้งรถนะฮะทั้งชุดการแต่งกายหน้าผมทุกอย่างที่อยู่ประกอบฉากคือมันต้องเป็นสมัยนั้นเลยอ่ะ
ไม่ แล้วจะบอกว่าการแต่งกายเนี่ยพอขึ้นชื่อว่าละครพีเรียดแล้วเนี่ยบางคนอาจจะแบบอ๋อก็เป็นการแต่งตัวย้อนสมัยแต่เราต้องไปดูยุคด้วยไงคุณ
ท่านเจ้าคุณ ฮะ ครับ
ยุครัชกาลที่หกเขาแต่งยังไงรัชกาลที่สี่รัชกาลที่สองคือไม่เหมือนกันเลยแต่ละยุค
ขอบคุณท่านเจ้าคุณที่ให้เกียรติเจริญกรุงสโมสรเป็นอย่างยิ่งนะขอรับ ฉันก็ต้องขอบใจคุณประสิทธิ์
อืม
มันคือการเปลี่ยนผ่านของสังคมจริงๆในแต่ละช่วงนะคะว่าเรารับอิทธิพลอะไรมาแต่ทีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งความพิเศษก็คือพระเอกเรื่องนี้อย่างฟิล์ม
ที่ต้อนรับอย่างเต็มอกเต็มใจ วันนี้ฉันพาแม่วัน ลูกสาวคนเล็กมาช่วยเป็นเลขาด้วย
ฮะ
ธนภัทรก็รับบทเป็นสองตัวละครด้วยกันนะคะบทแรกคือเป็นพีท
และเห็นในวันนี้ว่า
ครับ
เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เรารู้จักกันดีเห็นในปัจจุบันเนี่ยแหละโอ้โหลงโซเชียลยอดคนติดตามเยอะแยะมากมายเนี่ยเห็นไหมถ่ายคลิปถ่ายอะไรแบบนี้เขาทำท่าให้ดู
ใช่ครับ
อันเนี้ยเขาย้อนกลับไปแล้วที่ในมือไม่มีโทรศัพท์เพราะว่าอยู่กับปู่ทวดตัวเองก็คือคุณเพียร
ฮะ ถูกต้องแล้วครับแล้วก็ย้อนข้ามภพไปนะครับผ่านทางสมุดบัญชีออมฝากเนี่ยแหละ
รักษากิริยา ทำตื่นเต้น
ค่ะ
นะฮะต้องบอกเลยนะครับต้องว่าการเล่นของฟิล์มเนี่ยเป็นการ
ตูมตาม เป็นลิงเป็นข้ามไป
challenge เขาเลยก็ว่าได้ในบทบาทนี้เพราะว่ารับเป็นสองตัวละคร
อืม
แต่สิ่งที่เราได้เห็นครับนอกจากการแสดงของฟิล์มแล้วครับเห็นไหมครับพอยุคสมัยมันเปลี่ยน
คุณทวดเป็นไงบ้าง
วิธีการเล่นมันก็เปลี่ยนด้วย
จีบคุณสำเร็จไหม
ค่ะ
เขาว่าแกชอบพูดแบบนี้
รายละเอียดในฉากเครื่องแต่งกายหน้าผม
ฉันเลยทำอะไรไม่ถูกเวลาอยู่ต่อหน้าเขา
นะฮะมีผลต่อการแสดงทั้งหมดเลยแหละครับ
แล้วทุกคนต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะว่าทีมงานใส่ใจในรายละเอียดหนักมากๆคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่แค่เครื่องแต่งกายนะใส่ยังไงที่คาดผมต้องเหน็บยังไงเขาต้องดูเรียกว่าเหมือนแบบในเขาเรียกว่า reference นะคุณในสมัยก่อนนะเอาภาพในสมัยนั้นน่ะ research มานะคะค้นคว้ามาว่าแบบเอ๊ะจะต้องแต่งยังไงโดยเฉพาะเราจะเห็นได้ชัดผ่านการแต่งกายของวิววรรณรสแล้วก็สาวลิลลี่พันธิลาก็คือเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เห็นไหมว่าขนาดใส่ไม้แขวนเรายังงงเลยว่ามันใส่ยังไงอะคุณ
ฮะ นั่นน่ะสิ
แล้วเนี่ยคือวิวใส่ออกมาแบบนี้มันคือการแต่งกายของสาวที่แบบสาวสง่าสาวแบบลูกคนมีเงินแต่งยังไง
สง่า ครับ เออ
อ่ะเป็นยังไงแล้วสาวใบเฟิร์นอัญชสาอีกหนึ่งคนก็เป็นสาวในยุคปัจจุบันด้วยคือ
แต่พอใส่ชุดไทยดูสิ
อ๋อใส่ผ้าไหมเพราะว่า character ของใบ
โอ้
มาช้าแล้วยังจะกล้าบีบแตรรัวขนาดนั้นอีกเหรอ
เฟิร์นเนี่ยอยู่ในยุคปัจจุบันแต่เป็นคนชอบผ้าไหมผ้าไทย
ใช่ครับ
เออ
ขอบใจจ้ะ
สวยงามจริงๆครับงานนี้ครับผู้กำกับคนเก่งของเราครับพี่ปุ๋ยพะอูนนะครับบอกเลยครับว่าเรื่องนี้ศึกษาทุกรายละเอียดทำการบ้านเก็บข้อมูลอย่างละเอียดจริงๆเพราะว่ามันเป็นละครพีเรียดเพื่อให้มันสมจริงและไม่มีอะไรตกหล่นห้ามข้ามแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆไปฟังบทสัมภาษณ์กันครับ
ดีใจกับน้องๆนะคะ เรื่องนี้ค่อนข้างจะทำยากแล้วก็ละเอียดอ่อนมาก มันเป็นเรื่องที่กำหนดอย่างชัดเจนว่าเป็นรัชสมัยของรัชกาลที่หก เรื่องนี้พระเอกในอดีตทำงานธนาคารออมสินที่เพิ่งก่อตั้งขึ้น เมื่อมีการระบุพศอย่างชัดเจนขนาดนี้ทุกอย่างมันจะต้องไม่พลาด บ้านเรือนข้าวของเครื่องใช้จะต้องเป็นของยุครัชกาลที่หก บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่มีแล้ว ธนาคารออมสินดั้งเดิมที่กล่าวถึงในในในละครอ่ะไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่าจะเป็นอยู่ในพระบรมมหาราชวังนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเซตขึ้นมา มีบรรยากาศคล้ายคลึง คือไม่มีใครเห็นอะแล้วก็ไม่เคยเห็นรูปข้างในด้วย แต่ว่าเข้าไปแล้วมันจะต้องได้บรรยากาศ ได้อารมณ์เชื่อได้ว่าเป็นของยุคสมัยนั้น ในยุคของรัชกาลที่หก แฟชั่นของผู้หญิงเป็นยังไง มันจะเป็นคล้ายกึ่งฝรั่งกึ่งไทย จะมีแบบว่าที่คาดผม แล้วเวลาจะแต่งฝรั่งก็ฝรั่งเลย เป็นแหม่มเลยอะไรอย่างเงี้ย ต้องขอบคุณรางวัลนาฏราชมากๆนะคะ ที่เห็นความสำคัญของการทุ่มเทตรงนี้ค่ะ อย่างน้อยการทำงาน การทุ่มเทของพวกเราก็แบบมีคนเห็นแล้วนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เสียเปล่า
โอ้โฮ
ไม่ง่ายเลยคุณผู้ชมดูเสื้อผ้าเมื่อสักครู่สิรายละเอียดหนักมากเป็นที่คาดเป็นแบบยุคแกสบี้หรืออะไร
ครับ ใช่
เขาคิดมาหมดแล้วนะคะไม่ใช่แค่แบบจับให้สวยนะต้องจับให้ถูกด้วยว่ายุคนั้นแต่งแบบนี้จริงๆ
ฮะ ถูกต้องดูแต่ละฉากแต่ละตอนเหมือนเป็นงานศิลปะจริงๆนะครับ แล้วก็ยินดีกับรักแลกภพด้วยที่คว้าสองรางวัลนี้ได้สำเร็จนะครับ
ใช่ค่ะ